สิได้เงินบาทแล้วบัดนี้เนาะลูกสาวไปไทยแล้ว <laughs> เออ ไปเบิ่งนี่ล่ะ เป็นจั่งใดดีใจอยู่บ่ได้ไปไทย บ่ได้อันบ่ได้ฮื้อให้แล้วบ่ <laughs> บ่ได้กดมันต้นแล้วบ่
ให้มันฮื้อแล้วแหละ
<laughs> ไปจัก ใจไปจักสามสี่ปีนี่นะ
อืม
อืมงานงานบ้านนี่ก็กินอยู่กับเพิ่นแหละคันว่าบ่หลุดเดือนละหมื่นแล้วพออยู่เนาะ
อ่า
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานอาโมทุกท่านทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิมาลิ้นนำน้องสาวเพิ่น ยินข่าวว่าเพิ่นสิได้ไปทำงานแล้วพี่น้อง ก็เลยสิมาถามความรู้สึกของน้องสาวเพิ่น ว่าสิไปแล้ววันนี้ก็ได้ เตรียมเครื่องเตรียมของแล้วเรียบร้อยแล้วจั่งใดก็เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กำลังใจบ่าวสมจิตนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอขึ้นไปถามเพิ่นก่อนบาดนี้ มีไผน้ออยู่เรือนก็ได้ หยังคือว่าผูกแขนบ่คืนนี่
อ่าโอเค
ผูกแขนไปไทยบ่
อืม
ได้งานเลยเด้เนาะ งานพระผัวหาให้หั่นล่ะวะ
อ่า
งานหยังก็
มีแนวกินเนาะ
ไปสองคนบ่นะ
เออว่าไปสองคน
ไปกับ
แล้วได้ไปเด้อตาม
นางนางนางบัวเนาะ
เออ
ได้งานแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิไปละไปกรุงเทพไปเทื่อที่เท่าใดละ
ที่สาม
เทื่อที่สาม
กินเมื่อนี้ยิง
ไปเฮ็ดหยังได้งานหยังงานบ้านบ่
เอองานนะ
อืม ดีใจนำเด้อสิได้ไปละ <laughs> สิได้เงินบาทแล้วบัดนี้เนาะลูกสาวไปไทยแล้ว <laughs> เออ ไปเบิ่งนี่ล่ะ ได้งานดี ได้งานดีกับใครเนาะ ได้ดอก ต้องได้จะไปนะ ใครในดอกเคยไปเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
อืม ฮู้แน่ ไอ้คือเฮาเจอบ่ฮู้ยังเลยเฮา
บ่เคยไปบ่เจ้า
อืมไปเท่านั้น เดือนละสามบ่ฮอดสามเดือน สองเดือนมาว่า ไปยังน้อยคนใด
บ่ เป็นจั่งใดดีใจอยู่บ่ได้ไปไทย บ่ได้อันบ่ได้ฮื้อให้แล้วบ่ <laughs> บ่ได้กดมันต้นแล้วบ่
ให้มันฮื้อแล้วแหละ
<laughs> ไปจัก ใจไปจักสามสี่ปีนี่นะ
อืม
อืม ถึกบ่อนมัน เออถึกบ่อนมันดีก็ <laughs>
หาผัวมาอีกอย่าง
อ๋อ เอาผู้บ่าวคนไทยล่ะมา <laughs> โอ้จักแลเนาะ
ไทยมัน บ่ได้มาใช่เด้
<laughs> ย้านย้านเขาบ่มาหาเราเนาะ
เอามานะ
แม่นแหละ
เอามานะลูกอ่ะ
เอาลูกเคยเขาบ่มา
อืม
เคยเฮ็ดมาเฮ็ดให้เฮ็ดชวนเด้จ้ะ
เขาบ่ให้เอาคนไทยอยู่
ให้เอาคนไทย
ได้ลูกเขยมายังไม่เท่านะ ลูกสาวหล่าซ้ำ
นั่นแหละจะให้เอาลูกเคยมาให้นะเบ้อมาเฮ็ดให้เฮ็ดงานนี่ก็ที่
อืม อืม
ไปแน่
จ้านอน
จะ
เจ้าเด้สัก
จะ
หน่อยคน หลัดก็ไป
ลาบบ่
บักซี่ก็ไป
เฮ็ดส้ม
โอ
พวกแบงก็บ่ได้ไป
้
โอ้ ต่อ
โอ้ลาบพอดีงามเลยป่ายเนาะ
อืม
ลาบแล้ว
นะกินกับไผ่
ผู้เดียว
อืมเดียว
กี่ก็ไป
<laughs> กินผู้เดียวก็บ่แซ่บเลยเนาะ
มันก็บ่แซ่บนะ บ่ไหน
ลาบก็มีลูกหลานแซวก็แซ่บได้กินก็ หาเจ้าน้อยก็ได้ลูกเขยมาอยู่นำละ
อืม
ลูกสาวไปไทย
ชุแหละ
อืม
โอ้ก็หาตื่นบ่
แม่เฒ่าอยากได้ลูกเขยนี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดให้เห็นหน้าสู่กิน
เอามากล้วยมากินเลยเด้อกินส้มบ่
อันภาษาไทยเขาเอิ้นป่ายปลาตะเพียนนี่เนาะแม่นละปลาตะเพียน
กล้วยมากิน
อัน
กล้วยดิบก็มาให้เรากิน
เห็นมีแนวบดเด้เนาะบดเอาเนาะได้พักพักบ่นี่พักเอาเลยเนาะ
หา หาส้มมากินเลยเด้อ
อืม อะไรมันยัง
หาส้มมากินเลยเด้อ จังแหละ เดี๋ยวไปเอาหญ้าให้งัวแต่เช้ากูได้
เฮ็ดบัตรก็แม่นโดนเติบหรือบ่
เพิ่นให้เอามะเขือมาให้แล้ว
เฮ็ดแล้วได้ ดีใจอยู่ที่ลูกสาวสิไปไทย
บ่ดีจะไม่อาย
ดีใจ ฮะ
บ่ดีเนาะมันเย็น
เอ้า
เย็นเอิกเย็นอ่าง
เลือกเส้นทางหนึ่งว่าเสียดายเส้นทางหนึ่งเนาะ
อืม
แม่นแล้ว ลูกสาวสิไปไทยก็คิดหนักพี่น้องแม่ก็ได้ ใจหนึ่งบัดอยากให้ไป แต่บ่มีผู้อยู่นำ ใจหนึ่งบัดอยากให้อยู่บัด อยากให้หาเงิน ไปไทยพอได้เงินใช้เงินสอย สุขภาพแม่ก็บ่ค่อย อยู่ดีปานใดพอได้เงินปัว แม่พี่น้องก็เลย จำเป็นต้องตัดสินใจให้ลูก ไปทำงานไทย แม่ก็อยู่คนเดียวนำลูกนำหลานแหละพี่น้อง ก็อีตนเพิ่นอยู่ มื้อใดอั่น ลูกสิไปก็แม่นนอนบ่หลับแหละเพิ่นว่า สองสามมื้อพู้นแหละอยู่อยู่คนเดียวเหงา สิกินสิอยู่ก็ มันก็เกินอย่างล่ะบ่คือแล้วอยู่กับลูกลูกก็ลูกสาวหล้าซับพี่น้อง
ไปมัดผมปะ กินจะไปเกะหาไหนไปเกะหาปลาไป เออไปมันตาอาหัดปะ
เขาก็ยังลูกสาวลูกชาย
เขาเงินเบะหลายๆเนาะเงินขายหินเนาะอันนี้
อืม
ขายเห็นโอ้จน
บ่อยากไปบ่ไทยยาแล้วบัดนี้
ไปอยู่มีไผอยู่เฮือน
อยากไปอยู่
ไปเจ้าบอก
อา
ได้ลูกเดี๋ยวก็
เออ บ่มีแล้วเนาะเจ้าไปก็บ่มีไผได้อยู่เนาะ
อืม
นางวีเด้ซะ
นะ พอสิไปไทยนางมีกัน
บ่
อายุจะมาเห็นอยู่คบกัน บ่ได้
เอาไปก็บ่มีไผอยู่เรือนก็บ่เป็นปะนำเรือนก็เนาะ หาผัวมานั่นซะมาเป็นหมู่ซะ
ไปเอา
ยังบ่มีคู่รักบ่
รอยังบ่มี
ยังหาบ่พ้อ
เออ คิดร้ายเลยเขาบ่เอา
<laughs> บ่แม่นเรื่องหลายบ่
บ่คิดร้ายโพด
โอ้ยความรักนี่ก็ แนะนำไผบ่ได้เนาะ สายแน่นได้ บ้านมันมาแล้วตั้งหลักก็บ่ทัน
บุดเดียว
มุดเดียว
มาใส่
ไปทั่วทิศทั่วแดนกะ เห็นว่าสายแน่นล่ะ ข้อยเด้ไปทั่วทิศทั่วแดนมาโค้งในบ้าน <laughs> คือกับตัวเองอะ <laughs> เอาคนอยู่บ้านนี้
ไปทั่วแล้วเนาะ
เออ บ่ได้เฮ็ดไร่นาบ่เป็น เฮ็ดเฮ็ดนาบ่
หน้าก็บ่เฮ็ดให้ก็บ่เฮ็ด
เอาคือว่าเที่ยวขึ้นไปสวนอยู่ทางภู
ไปปลูกมัน บ่ได้
ทางไร่บ่หรือว่าปลูกอัน ซ้ำตามมันแนวยางบ่
สามตามแนวอย่าง
อืม
ฉันผัวชวนไปบอกการนี้ไป
โอ้ไปคืนแรกนี่คะแน่ดอกมีอันผู้พาไปเนาะ ก็นอนยัดบ่อยากหลับปานใดแล้วคืนแรกนี่เนาะ
บ่แล้ว สองสามมื้อ
สองสามมื้อบ่ได้อยากหลับคักเนาะยังคิดฮอดอยู่แล้ว
เช่าเฮิงบ่ได้เช่าว่าโทรมาใช่บ่ได้ยังบ่ใครแน่
งานงานบ้านนี่ก็กินอยู่กับเพิ่นแหละคันว่าบ่หลุดเดือนละหมื่นแล้วพออยู่เนาะ ถ้ากินอยู่กับเขาก็ได้มีเงินเก็บอยู่ งานบ้านถือว่า เป็นงานที่ บ่ค่อยเปลืองปานใด ก็เคยเฮ็ด ถ้ามันบ่หนักหนาปานใดก็ถือว่าพอสู้ไหว โอ้ยอยากได้อยากได้ลูกเขยมาเลี้ยงนี่วะ <laughs> ได้ลูกเขยมาเลี้ยง โอ้ อยู่คนเดียวกันเต็มที่เนาะอันนี้ตึกแล้วเนาะไอ้นางไปก็ อยู่คนเดียวแล้วซ้ำอยู่คนเดียวแล้วเนาะกับหลานนั่นแหละ อ่า
ผู้เดียวที่เขาเต็มเงินไป
เต็มเฮือนกับบัดเขามาจังหลายเนาะ บัดเขาบ่มาก็น้อยแหละ เออแบบนี้ล่ะ งานนี่สนะอยู่ไสอยู่กรุงเทพเลยบ่
นี่โอเค
เฮ็ดเฮ็ดบ่อนเดียวกับอันลูกผู้เฒ่าผัวนี่บ่ เฮ็ดบ่อนเดียวเลยเนาะ อ่า
มีอำเย็นดีเด้อ
ดีแล้วมีคนรู้จักแนะนำให้ไป แต่เรื่องงานก็เฮาก็ยังบ่ รู้แหล้วเนาะว่ามันเป็นงานแนวใดเนาะรู้แต่ว่างานบ้านเนาะ
ดูค่อยรับ
อื่นไปตอนเช้าบ่ตอนแลง ตอนเช้าเนาะ เออมื้อนี้บัดเป็นวันพระเด้เนาะ มันก็ไปก็บ่งามมันสินไป
แบบนี้ไปนั่นไปให้
เออ เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ เอาเดินทางปลอดภัยนะให้อัน
นับมันก็บ่ไปนั่งมันไป
ได้งานดีๆ
บุกซี่ก็ไม่ได้ไป
เฮ็ดเวียก
ไอ้มิกับมืออ่ะ
อืม อ่ะโชคดี นี่แหละพี่น้อง นี่ก็คือชีวิตคนขายแรงงาน ถ้าไปขายแรงงานอยู่บ้านตัวเองก็ เป็นอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องอันนี้ ไปขายแรงงานอยู่บ้านเพิ่น แต่ว่าคิดหนัก แต่ก็ต้องจำใจลา เพราะว่า อยากได้เงินเนาะบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำนะคือว่าล่ะ อ่าไปอยู่บ้านเพิ่นก็ ค่าแรงมันก็จะสูงแน่พี่น้อง ถึงไกลก็จำเป็นต้องไป แต่ถามความรู้สึกเพิ่นก็บ่ได้อยากจากลาบ้านล่ะพี่น้องแต่หากมันหากจำเป็น เพราะแม่ก็บ่สบาย แล้วก็ถามแม่เพิ่นก็แฮ่งเต็กพี่น้อง ไปบัดแฮ่งสิเย็นสิย้าง อยากอยู่ก็อยากให้ไปส่ำเดียวแต่ ต้องจำใจลาพี่น้อง มันถึงเวลาต้อง เลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง โอ้พี่น้องฝนตกแล้วบาดนี้ หำทางเมื่อแหละ อ่าบ่าวสมจิตก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็ฝนตกแฮงแฮงมื้อนี้ก็ได้ ตั้งแต่เช้าผมก็บ่เอื้อนเลย ขึ้นรถมอไซค์มาบ่แน่ใจว่าสิเมื่อได้บ่น้อหรือมันสิหยุดไวอยู่บ่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมและกดติดตาม ขออวยพรให้ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมให้มีสุขภาพเข้มแข็ง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้น้องเพิ่นเดินทางตลอดปลอดภัย
เจ้าอ่ะ
สมจิตกะสิได้กลับบ้านแล้วฝนตกหำทางเลยพี่น้อง อาขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
พอที่ลูกที่เลยไป ห้าร้านไหน แรกไหน ตัวหา ใหญ่เกินนะ